ด้านหลังมีความปลอดภัยในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ทั้งในส่วนของมุมแล้วก็ตรงกลางอีก 2 จุด ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านล่าง คือจริงๆ คือตัวถังแหละค่ะจะออกแบบมาให้เหมือนสเกิร์ตโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย เป็นดำเงาข้างล่าง ตัดคีบในส่วนของตรงนี้ เพื่อช่วยในเรื่องของอากาศที่หมุนเวียนวนเข้าไปก็คือตัดอากาศทำให้รถทะยานไปด้านหน้าได้อย่างดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวฝ้ายจะลองนั่งในส่วนของคนขับนะคะ ส่วนของคนขับเนี่ยเป็นการนั่งแล้วแบบ รู้สึกเลยว่า วิ่งทางไกลเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนขับ คนขับต้องรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ความปลอดภัยจะมาพร้อมการเดินทาง สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายพาชมรุ่นรถที่ก่อนหน้านี้เคยมีการลงคลิปไปแล้วค่ะ แล้วมีลูกค้าตอบรับเข้ามาในการที่จะเป็น booking การจองกับฝ้าย เป็นรุ่นที่มีการปรับใหม่เพิ่มเข้ามา แล้วก็มีราคาที่ย่อมเยา เอื้อมถึงได้ง่าย และยังไม่พอพร้อมโปรโมชั่นมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นโดยการฟรีดาวน์เริ่มต้นดอกเบี้ย 0% หรือลูกค้ามีงบประมาณการดาวน์เท่าไหร่ แจ้งให้ฝ้ายทำรายละเอียดได้เลยนะคะ 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 จนถึงหลักแสนค้าอยากดาวน์เท่าไหร่ อาชีพอะไรนะคะ แจ้งฝ้ายมาได้เลย พร้อมที่จะรับรถตัว ativ ในคลิปนี้ไปได้เลยค่ะอ่ะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวฝ้ายแนะนำเลยละกันว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไร รุ่นที่เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ค่ะ แต่วันนี้เป็นอีกหนึ่งเฉดสีนั่นก็คือ Toyota ativ 2024 Toyota ativ เพิ่มรุ่นมาใหม่นั่นก็คือรุ่น Shade Night ก่อนหน้านี้เคยทำเป็นสีเทาหลังคาดำไปแล้วใช่ไหมคะ หรือเรียกกันง่ายๆบ้านๆว่าสีเทานมหลังคาดำวันนี้มาในสีขาวมุกค่ะ แล้วก็หลังคาเงาๆแบบนี้ พร้อมแต่งแบบเนี้ยจากโรงงานมาแล้วเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นแม็กที่รมดำหลังคาดำแล้วก็ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสเปคเดียวกันกับตัว Luxury ตัว Shade Night เนี่ยเอาตัวพรีเมียมมาทำตัวพรีเมียมราคาอยู่ที่ 669,000 Shade Night เนี่ยราคาอยู่ที่ 699,000 ราคาจะไปล้อกับตัวพรีเมียม Luxury เฉดสีไฟต่างๆ ในบางจุดที่เป็นพรีเมียมใน Luxury ตัวนี้ยังไม่มี แต่ว่าได้ขาวมุกมาเลือกได้ในราคาที่ 699,000 ไม่ต้องเพิ่ม 7,000 นะคะ ในส่วนของโดยรวมแล้วรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นที่ขายดีมากเลยนะคะ ตั้งแต่มีการเปิดมา 2-3 เดือนนี้ค่ะ เพิ่ม line up การผลิตมาเลยนะคะ ทั้งโปรโมชั่น ทั้งตัวรถที่เป็นหลังคาดำทั้ง ตัวเฉดสีต่างๆนะคะ ที่เป็นสิ่งเน้าโน้มแล้วก็ดึงดูดมากๆนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าที่มีความสวยงามแล้วก็ลงตัวสำหรับความเป็น ativ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นดำเงาตรงนี้ แล้วความเป็นพรีเมียมจริงๆก็คือตัวท็อปในตัวท็อปตัวหนึ่งอยู่แล้วพรีเมียมกับพรีเมียม luxury เนี่ย เป็นตัวท็อปเหมือนกันต่างกันความเป็น luxury ก่อนหน้านี้ก็คือภายในเป็นเบาะแดงใช่ไหมคะ แล้วก็มีการตกแต่งเฉดไฟไฟซ่อนต่างๆในห้องโดยสาร แต่ตัว Shade Night มาตอบโจทย์ค่ะ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสเปคเดียวกันกับตัว Premium Luxury แต่เป็นสีดำ มีการตัดขอบข้าวหลามตัดเหมือนกันเดี๋ยวฝ้ายพาชมนะคะ มีตัวกล้องรอบคันมาแล้วเรียบร้อยสำหรับตัว Shade Night นะคะ โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่เป็นโครเมียมใต้กระโปรงด้านหน้า กระโปรงด้านหน้าแบ่งเป็น 2 ช่วงแบบนี้เพิ่มความสปอร์ตอารมณ์เหมือน Toyota Camry ตัวใหม่เลยนะคะ แต่เป็นไซส์ย่อลงก็คือ ativ นี่แหละค่ะ ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นดำเงานะคะ มีกล้องซ่อนอยู่ด้านหน้า ส่วนด้านล่างเห็นไหมคะว่ามีการออกแบบให้มีการยื่นออกมา เกินกว่าตัวถังด้านหน้าตรงนี้ก็ให้ถึงความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะสำหรับตัวรถนะคะ ด้วยการที่ออกแบบตัวถังนะคะ แบบนี้ลักษณะแบบนี้ได้ความสปอร์ตได้ความลงตัวความพรีเมียมหรูหราและด้วยเป็นตัวถังแบบนี้ช่วยในเรื่องของการตัดอากาศลดค่าเสียดทานของอากาศได้ดีมากๆด้วยนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นแบบ LED แบบ Full Option เลยค่ะ ความเป็นเอกลักษณ์ของไฟหน้าของ ativ ก็ยังคงความสวยงามแล้วก็ลงตัว และยิ่งพอมาทำเป็นตัว Shade Night ล้อไปกับหลังคาสีดำฝ้ายมองว่าเป็นสิ่งที่ลงตัวมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดขอบของตัวโครงสร้างตัวรถสีดำเงาตรงนี้มาจนถึงไฟนะคะมีลักษณะของไฟ Light Guiding ที่เป็น Daytime อยู่ด้านใน LED สวยงาม ไฟสูงต่ำออโต้เป็น LED แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัดเป็นแฉกแฉกแฉกเป็น Light Guiding สวยงามพร้อมกับการซ่อนในส่วนของตัวโครเมียมนะคะ การปล่อยไฟเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้านหลังนี่พุ่งเป็นน้ำพุเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ด้านล่างต่ำลงมาค่ะ ในส่วนของตัวจุดที่เป็นดำๆตรงนี้ลักษณะตรงนี้สามารถที่จะติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มได้ของ Toyota แท้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ติดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานก็ใช้งานได้สำหรับไฟหน้าเนี่ยเอาอยู่มากๆเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ติดลักษณะของตัวเบ้าไฟตัดหมอกก็จะเป็นลักษณะของตัวแหลมๆเหมือนคีบปลานะคะ หลังปลาหรือฉลามอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยเหมือนกันในเรื่องของการผ่าของอากาศในเรื่องของการลดทะยานไปข้างหน้า ลดการเสียดทานของอากาศได้ เซ็นเซอร์มีให้ครบรอบคันด้านหน้า 2 ด้านหลัง 4 ด้านหน้าก็จะมีมุมทั้งหน้าซ้ายแล้วก็มุมหน้าขวานะคะสำหรับตัวรถ Shade Night ค่ะ เพิ่มมาในลักษณะของตัวหลังคาดำที่มีความสวยงามแล้วก็ลงตัว ลูกค้าเคยบอกว่า อยากจะได้ตัวรถ Ativ แล้วเอาไป wrap หลังคาสีดำต้องทำยังไงฝ้ายที่โชว์รูมมีทำไหมลูกค้าไม่ต้องกังวลแล้วนะคะณปัจจุบันนี้ทาง Toyota มีทำให้มาพร้อมโดยการ wrap เป็นหลังคาดำแบบนี้จากโรงงานมาแล้วเรียบร้อย ลูกค้าลองคิดภาพตามฝ้ายนะคะ ตัวรถสีขาวมุกที่มีความสวยงามและลงตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะติดฟิล์มเข้มหน่อยด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอาจจะ 80% นะคะ แล้วหลังคาเป็นเงาๆแบบนี้ดำๆแบบนี้ จะดำไปหมดเลย ดูสปอร์ตแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะ เพราะว่าเขาจะล้อตัดกันขึ้นไปหมดกับตัวรถสีขาว แล้วพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ที่เป็นดำเงาแบบนี้ แล้วมีในรุ่น Shade Night นะคะดำเงาแบบนี้ล้อไปกับตัวหลังคาที่ wrap มาดำเรียบร้อย กระจกติดฟิล์มดำๆหน่อยสปอร์ตเท่มากๆ ลงตัวมากๆเลยนะคะ สนใจสอบถามให้ฝ้ายได้ดูแล add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ที่มุมด้านล่างเนี้ยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายแปะ ID Line เบอร์โทรศัพท์ติดต่อฝ้ายได้เลยนะคะ จะมีน้อง standby ตอบให้แล้วฝ้ายก็จะเข้าไปช่วยตอบเองด้วยนะคะสำหรับในส่วนกระจกมองข้างตัวรถเนี่ย อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือเป็นดำเงาใช่ไหม มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่ตัวกระจกมองข้างตัวรถ พร้อมทั้งความปลอดภัยของสัญลักษณ์นะคะ ที่อยู่ด้านข้างกระจกด้วยก็คือ Blind Spot Monitor นะคะ ในส่วนของการที่จะออกเลนซ้ายเลนขวาเนี่ยบางทีลูกค้าการมองต่างๆ ด้วยหางตาเนี่ยอาจจะไม่ครบถ้วนไม่ถี่ถ้วนอยู่ในช่วงสถานะที่ขับรถแล้วรถเยอะอะไรเงี้ยค่ะ สัญลักษณ์ของ Blind Spot Monitor หรือสัญลักษณ์ไฟสีส้มอยู่ตรงกระจก ปลายกระจกของตัวซ้ายหรือขวาจะช่วยให้เราสังเกตได้ว่ามีรถอยู่มุมอับซ้ายหรือขวาเพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้น รวมถึงในส่วนของตัวใต้กระจกเนี้ยจะมีตัวกล้องด้านล่างที่ประมวลผลด้านข้าง ไปประมวลผลด้านหน้าหลังให้เป็นกล้องรอบคันให้ด้วย สำหรับตัว Shade Night เนี่ยอย่างที่บอกมันก็มาจากตัวพรีเมียมใช่ไหมคะ แต่ราคาอยู่ที่ 699,000 จาก 669 นะคะ สามารถที่จะมีกุญแจค่ะ ไว้ที่ตัวอยู่ห่างไม่เกินเมตร20 สามารถทัชตรงนี้ได้ทั้งสองฝั่ง โดยการเปิดตัวรถและล็อกรถได้เลยนะคะ สามารถเปิดได้ง่ายๆ สบายๆ ทั้งสองฝั่ง โดยการเปิดและล็อกรถได้โดยการมีกุญแจไว้ที่ตัวไม่ต้องรื้อออกมานะคะ ภายในมีการจัดออกแบบได้ลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆ อย่างที่ฝ้ายบอกไป เบาะหนังเห็นไหมคะว่า ถ้าเป็นเบาะหนังตัวพรีเมียมปกติเนี่ย ตรงจุดที่นั่งตรงกลางจะเป็นผ้ากำมะหยี่ ด้านข้างจะเป็นปีกแต่เป็นหนัง แต่พอมาเป็นตัว Shade Night เรียบร้อยแล้วเนี่ย เป็นหนังทั้งใบ ทั้งหน้าและหลังพร้อมสเปคตรงกลางที่เป็นข้าวหลามตัดนะคะ นั่งสบายไม่ลื่น สเปคเดียวกันกับตัว Luxury เลยนะคะ ปีกด้านข้างโอบรับกระชับลำตัวนั่งสบายๆ รู้สึกผ่อนคลาย กังวลมากๆเวลานั่งในระยะทางไกลนะคะ เอาอยู่ทุกเส้นทางและเอาอยู่ทุกสถานการณ์ของการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะลองนั่งแถวด้านหน้าให้ดูนะคะ ข้างคนขับว่าเป็นยังไง นะคะ เดี๋ยวฝ้ายขอปรับเบาะนิดนึง ให้อยู่ในส่วนลักษณะของการนั่งแบบ ไม่ไกลมาก รู้สึกว่าขึ้นมาแล้วนั่งสบาย ปีกด้านข้างโอบรับกระชับลำตัวมากๆนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับ วางแก้ววางของต่างๆนะคะ ง่ายหมดเลย คอนโซลดูเรียบหรูดีมากนะคะแอร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยจากโรงงานนะคะ ตัว Shade Night มีจุดทำความสะอาดนะคะ ของตัวอากาศในห้องโดยสารก็คือ PM 2.5 มี USB ให้ 2 จุด หน้าจอมีขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android ที่สามารถดึงขึ้นหน้าจอได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะทำงานโดยการบันทึกภาพมอนิเตอร์ภาพด้านหน้า ได้เรียบร้อยเลยนะคะจากโรงงานมาพร้อมเมม 32 กิกเนี่ย ภาพตรงนี้สามารถมอนิเตอร์ได้เลยจากกล้องบันทึกภาพหน้ารถจากโรงงานนะคะ รับประกันจากโรงงานมาแล้วเรียบร้อย มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีไฟเฉดในการเล่นไฟ ตรงคอนโซลเนี่ยคอนโซลกลางเนี่ยได้ถึง 64 เฉดสีเลย เกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์แบบตรงสามารถเล่นเกียร์ manual บวกลบได้ด้วยนะคะ จุดตรงกลางวางของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางของซ่อนไว้ในตรงจุดตรงกลางตรงกล่องตรงนี้นะคะ หรือว่าจะวางเศษเงิน หรือว่าจะวางโทรศัพท์ ลงตัวมาก ด้านหน้านะคะ ในส่วนของจุดนี้เนี่ยเป็นหนังเย็บตะเข็บสีเทานะคะ ข้างบนตรงนี้เป็นวัสดุเหมือนหนัง มีการซ่อนของตัวถุงลมนิรภัย 7 จุด หน้าคนขับ เข่าคนขับ หน้าข้างคนขับ เสา A เสา B นะคะ สะโพกด้านซ้ายข้างคนขับ แล้วก็สะโพกด้านขวาข้างคนขับ ทุกอย่างลงตัวไปหมดเลยนะคะ สามารถวาง ตัว แว่นหรือวางของไว้ในตรงจุดตรงกลางนี้ได้ด้วยนะคะ ไฟโคมตรงกลางตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกใช้งานได้ค่ะว่าจะใช้งานฝั่งไหนก็ได้ หรือจะใช้งานให้ประสานกับการเปิดประตูก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของจุดบังแดดเหมือนเดิมค่ะ ความเป็น Ativ อะค่ะ ก็จะมีในส่วนของกระจกฝั่งคนขับนะคะ แต่งได้อย่างเดียวแต่ข้างคนขับยังไม่มีนะคะ แล้วก็ยังไม่มีไฟให้นะคะ แต่ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรกับการใช้งานค่ะ ได้รู้สึกนั่งแล้วเนี่ยความเป็นเบาะหนังสีดำมาจากโรงงานเรียบร้อยในตัว nightshade เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นรถที่ลูกค้าอาจจะมองว่าอยากได้ตัวพรีเมียมและอยากได้เป็นเบาะหนังทั้งคันแล้วได้เป็นสีดำมาแล้วนะคะ ตัว nightshade เดี๋ยวฝ้ายจะลองนั่งแถวที่2ให้ดูค่ะ แถวที่2ขึ้นมาแล้ว รู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะออกรถคันใดคันหนึ่งเนี่ยแล้วเป็นรถที่ราคาอยู่ที่ไม่เกิน 700,000 บาท แล้วโปรโมชั่นมากมายแล้วมีความประหยัด ช่วงล่างดี แล้วความปลอดภัยถุงลมนิรภัยรอบคันอย่างเงี้ยโปรโมชั่นก็ดีขนาดเนี้ยฝ้ายเลือก Ativ ค่ะ และด้วยตัว Shade Night เนี่ย ตัว Shade Night มีแอร์ด้านหลังมาให้แล้วเห็นไหมคะ สบาย Shade Night เนี่ยด้วยตัว Shade Night มี option ครบนะคะแอร์ด้านหลังมาให้แล้วทั่วถึงแน่นอนปรับแรงลมได้ รวมถึงการชาร์จแบตค่ะ USB ให้ถึง 2 จุดตรงด้านหลังตรงนี้ ทาง Toyota ตอบโจทย์ให้ลูกค้าด้านหลังให้ความเป็นส่วนตัว ไม่ต้องไปรบกวนการขับรถของคนด้านหน้า หรือว่าคนนั่งคู่ด้านหน้าเลยนะคะ สบายๆ สามารถเก็บเอกสารได้หลังเบาะคนขับ และข้างคนขับด้านหน้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวรถมีเป็นผ้ายางพรมแบบนี้เป็นตีตุ๊กแกแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จากโรงงานลูกค้าไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะคะ ตัวแผงกระจกด้านข้างออกแบบเป็นดำเงาแบบนี้ พร้อมวางแก้วได้ด้วย วางโทรศัพท์ได้ด้วย ส่วนตรงนี้เป็นหนังนะคะ เป็นหนังพร้อมตะเข็บสีเทา ด้านล่างสามารถวาง iPad ได้นะคะ สามารถวางแท็บเล็ตได้นะคะ มีจุดในการที่จะช่วยในเรื่องของการล็อกเด็กตรงสันประตูได้ด้วยเช่นเดียวกันล็อกเด็กนะคะ สามารถเพิ่มความปลอดภัยตรงนั้นได้ด้วยฝ้ายสูง 165 นั่งแล้วรู้สึกว่าตัว เพดานก็ไม่ได้ติดหัวอะไรมากเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าพอดีค่ะ ในตัวจุดที่โหนขึ้นตรงนี้ค่ะ มีให้ทั้งหมดนะคะ3ประตู มีหน้าข้างคนขับ หลังคนขับทั้งสองนะคะ ฝั่งคนขับจะยังไม่มีนะคะ ในส่วนของตัวแถวที่2เนี่ยมีจุดเข็มขัดนิรภัยให้ถึง3จุดครบคันของการนั่งเลยนะคะ ในล้อแม็กลูกค้าค่ะ อย่างที่ป้ายบอกไปในตัว Shade Night อะค่ะ ล้อแม็กของเขารหัสอยู่ที่ 195/60 R16 นะคะ ความเป็นขอบ 16 ความรมดำ ความเป็นสีรูโลโก้โตโยต้าตรงกลาง ได้ทั้งความพรีเมียม ความสปอร์ต ความเป็นดิสเบรก4ล้อเนี่ยทำให้ รู้สึกดีและมั่นใจมากๆสำหรับการที่จะเบรกกระจายแรงเบรกศูนย์แรงเบรกและมีระบบเบรก ABS ที่กันการเบรกแบบล็อกล้อด้วย เวลาเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามี ABS ช่วยได้นะคะล้อจะไม่ล็อกตายนะคะ ก็จะมีการทำงานแบบบีบปล่อยบีบปล่อยการเบรกแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่เรากำลังจะเกิดเหตุได้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ยังรวมถึง TRC ที่การลดสะบัดอะไรอย่างนี้ได้อีกนะคะ ลูกค้าขาน้ำมันเติมหลังด้านซ้าย สามารถที่จะเติมได้ค่ะ แก๊สโซฮอล์9195 เบนซินนะคะ ต่ำสุด E20 E85 ยังไม่ได้นะคะ ลูกค้าฝ้ายจะบอกว่า ativ เป็นรถที่คล่องตัว และพร้อมที่จะขนความสุข ขนทุกอย่าง ขนสิ่งที่ลูกค้าต้องการที่จะเดินทางไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นการต่อยอด การใช้ในครอบครัวต่อยอดหมายถึงว่าขายของอะไรก็ได้ ใช้ในครอบครัวเดินทางไกลก็ไปกันครอบครัวไปต่างจังหวัดไปเที่ยวได้สบายๆนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆค่ะ สามารถที่จะวางกระเป๋าเดินทางได้ สามารถที่จะวาง ของชิ้นใหญ่ๆได้นะคะ ในการขนจุดด้านล่างตรงนี้ค่ะ ลูกค้าจะเป็นจุดที่สามารถ เอาของที่เป็นการเติมลมฉุกเฉินนะคะ พร้อมการปักยางออกมาใช้ได้เลย ก็คือออกแบบได้ลงตัวไม่มาเกะกะด้านบนค่ะ สามารถวางรองเท้าได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ไม่ต้องมารบกวนด้านบนที่เราวางของได้เลย เพราะว่าอะไรพื้นที่ด้านล่างมีมากขึ้นในตัว ativ เนื่องจากว่าด้านล่างเนี่ยจะยังไม่มียางอะไหล่มีชุดอุปกรณ์เติมลมฉุกเฉินพร้อมการปะยางใช่ไหมคะ ก็จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้น ในพื้นที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ปล่อยทิ้งเปล่าค่ะ ก็จะแบ่งจุดแบ่งช่อแบ่งซอกแบ่งซอง เพื่อให้ลูกค้าได้วางของนะคะ ภายใต้ด้านหลังของจุดที่เก็บของด้านหลังก็มีฝ้าตรงนี้เพื่อกันความร้อนให้และเรียบร้อย ลูกค้าก็สามารถที่จะไม่ต้องกลัวเลยเวลาวางของด้านหลังนานๆ ตรงนี้ก็จะกันได้ระดับหนึ่งนะคะ การเก็บสายไฟต่างๆนะคะ ได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ลงตัวนะคะเฉดไนท์อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ฝ้ายเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ เรามีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยที่เป็นแบบดำเงาแบบแนบแบบนี้ค่ะ ก็คือลงตัวเรียบหรูไม่เทอะทะมาก เพราะว่าโครงสร้างของตัว ativ ตัว ativ เนี่ยมีความสปอร์ตอยู่แล้วใช่ไหมคะ ของเขาเนี่ยด้านล่างอ่ะเหมือนติดสเกิร์ตมาจากโรงงานเลยค่ะ เหลือแค่สปอยเลอร์หลังนี่แหละ ตัว shade night ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เป็นสปอยเลอร์หลังแบบแนบแบบเนี้ย พร้อมแนบแบบดำเงาตัดกับหลังคาสีดำเงามาแล้ว คีบอากาศเป็นแบบดำเงามาแล้ว ก็คือดูสปอร์ตไปหมด ลองคิดภาพตามอีกรอบนึง ติดฟิล์มเข้มๆหน้าหลัง พร้อมทั้งหลังคาที่เป็นดำเงา แล้วก็ในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังดำเงาลงตัวมากๆเลยนะคะ ด้านหลังอะค่ะก็จะเป็นไฟที่มีความสวยงามที่เป็น LED ทั้งหมดพร้อม Light Guiding ที่มีความสวยงามนะคะ ลูกค้าเวลาเหยียบเบรกหรือเวลาปล่อยไฟซ้ายไฟขวาเนี่ยไฟพุ่งเป็นน้ำพุสวยและลงตัวมาก LED ก็ดูพรีเมียมอยู่แล้วนะคะ จุดตรงกลางก็เป็นดำโคมดำเงาขออภัยค่ะ เป็นโลโก้โตโยต้าโครเมียมพร้อมทั้งตัวกล้องด้านหลังที่เป็นประมวลเป็นกล้องรอบคันเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้ด้วย ด้านหลังสามารถกดงัดเปิดได้เลยนะคะ โดยที่ว่าลูกค้าของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ทั้งในส่วนของมุมแล้วก็ตรงกลางอีก 2 จุด ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านล่าง คือจริงๆ คือตัวถังแหละค่ะจะออกแบบมาให้เหมือนสเกิร์ต โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลย เป็นดำเงาข้างล่าง ตัดชีพในส่วนของตรงนี้ เพื่อช่วยในเรื่องของอากาศที่หมุนเวียนวนเข้าไปก็คือตัดประทุนนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะลองนั่งในส่วนของคนขับนะคะ ส่วนของคนขับเนี่ยเป็นการนั่งแล้วแบบ รู้สึกเลยว่า วิ่งทางไกลเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนขับ คนขับต้องรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ความปลอดภัยจะมาพร้อมการเดินทางเลยนะคะสำหรับในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พร้อมตัดเย็บด้วยด้ายดำมัลติฟังก์ชันแบบจัดเต็มนะคะ ฝั่งด้านขวาเป็นการทำงานเกี่ยวกับ Cruise Control นะคะ การกะระยะคันหน้านะคะ การตั้งความเร็วต่างๆ ของเรือนไมล์ TFT แบบดิจิตอลตรงนี้ค่ะ สามารถสั่งการที่พวงมาลัยด้านขวาได้เลย ส่วนด้านซ้ายจะเป็นเหมือนเมาส์คลิกต่างๆ ในการใช้งานสั่งการของตัวเรือนไมล์อยู่ด้านซ้ายนะคะ เราเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยอยู่ด้านซ้าย กดแท็กถัดไปของเพลงอยู่ด้านขวา หมวดขับขี่ก็อยู่ด้านขวา ประหยัดยังไงอยากจะขับแบบไหนแบบสปอร์ตหน่อยก็เลือกได้ กล้องมองรอบคันก็เลือกได้จากพวงมาลัยเช่นเดียวกันสำหรับตัว ativ นะคะ พวงมาลัยปรับกระชับมือ เดี๋ยวฝ้ายลองปรับสิ ขึ้นลงได้แล้วก็เข้าออกได้นะคะเข้าเดี๋ยวฝ้ายลองขึ้น ปรับเรียบร้อยแล้วก็ดันลงนะคะ แล้วคราวนี้พอได้ทรงแล้วก็สามารถที่จะใช้งานตามจุดที่เราต้องการได้เลยนะคะ มีสัญลักษณ์ของการใช้งานง่ายๆ อยู่ที่แผงควบคุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าออโต้ ระบบ auto start stop ที่ฝ้ายเคยพูดไป ระบบการทำงาน TRC สามารถหยุดการทำงานได้ ตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังสามารถหยุดดับเสียงอะไรต่างๆ ได้นะคะ มีจุดตรงนี้สามารถวาง short note อะไรได้นิดหน่อย คนขับเวลาเหนื่อยๆก็คือแก้วน้ำซื้อน้ำนะคะ แล้วก็มาวางตรงนี้ได้นะคะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของตัวการวางแก้วเยอะมากนะคะ แผงประตูด้านข้างฝั่งคนขับก็ปรับกระจกได้ไฟฟ้า 4 บาน ออโต้ฝั่งคนขับ สามารถล็อกกระจกบานอื่นๆได้ด้วย มี central lock เลือกได้นะคะ สามารถล็อกในส่วนของตัวประตู ทุกประตูจากฝั่งคนขับสั่งการนะคะ พับไฟฟ้าตั้งค่าได้นะคะ คนขับสั่งการได้ ปรับกระจก พับไฟฟ้าหมายถึงกระจกมองข้างตัวรถนะคะ แล้วก็การปรับกระจกหูช้างข้างตัวรถเนี่ยสามารถปรับที่ข้างคนขับได้ ทุกอย่างคนขับเหมือนเป็นกัปตันเลยค่ะ ทุกอย่างลงตัวมาก วางแก้ววางอะไรได้หมดนะคะ เติมน้ำมันด้านขวาล่างนะคะ เป็นไงบ้างคะ กระโปรงด้านหลังอยู่ขวาล่าง กระโปรงด้านหน้าอยู่บนตรงนี้ ขออภัยด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ รุ่น Toyota ativ 2024 เกรดรุ่น Shade Night สีขาวมุกหลังคาดำนะคะ ราคาอยู่ที่ 699,000 ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามฝ้ายผ่าน ID Line แล้วฝ้ายจะแปะไว้ในคลิปตลอดเลยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรเช่นเดียวกันค่ะ จะมีน้อง standby คอยตอบให้เลยนะคะ Line ID ก็คือ at ก่อนนะคะ แล้วก็ tonfai 9999 มี at sign ด้านหน้าแล้วก็ตัว TONFAI 9999 เดี๋ยวจะมีน้องคอย standby ตอบแล้วฝ้ายจะเข้าไปช่วยตอบด้วยนะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ค่ะ Toyota ativ ทุกรุ่นเริ่มต้นดอกเบี้ย 0% ได้ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปปลายปีธันวาคมใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ลูกค้าทุกท่านหรือท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ขอให้มีความสุขนะคะ ปลายปีนี้พร้อมกับต้อนรับสิ่งดีๆในปีหน้า และถ้าดีกว่านั้นให้ฝ้ายได้ดูแลในการออกรถในทุกๆคันของ Toyota ในบ้านท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ในคลิปนี้แล้วก็กดแชร์ด้วย แล้วก็กดติดตามในช่องต้นฝ้ายสายสมรด้วยนะคะ อย่าลืมฝ้ายสายสมรนะคะท่านที่เข้ามาชมเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ และสิ่งดีๆก็ขอให้ดีทั้งครอบครัวดีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสุขภาพการงานและการเงินนะคะ อยู่เป็นกำลังใจในช่องต้นฝ้ายสายสมรต่อไปนะคะ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะคะกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อยู่เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ